เรียกเสียงว้าวจากแฟนๆ ได้ทั้งโซเชียลสำหรับนักแสดงสาว โฟกัส จีระกุล ที่ล่าสุดมีคลิปอัปเดตรูปร่างออกมาให้เห็นกันชัดๆ หลังจากเจ้าตัวตั้งใจลดน้ำหนักอย่างจริงจังมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา จนวันนี้ผลลัพธ์ออกมาน่าปรบมือให้แบบรัวๆ โดยคลิปล่าสุดถูกเผยแพร่ผ่าน TikTok บัญชี puiin_shop99 ซึ่งเป็นบรรยากาศขณะโฟกัส จีระกุลกำลังถ่ายแบบ พร้อมโพสท่าอย่างมืออาชีพ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องโฟกัสหนักกว่าเดิม คือรูปร่างที่ผอมลงอย่างเห็นได้ชัด หุ่นดูเพรียวกระชับขึ้นมาก บวกกับใบหน้าที่ยังคงสวยหวาน เป๊ะ และดูอ่อนกว่าวัยแบบสุดๆ จากคลิปดังกล่าวแฟนๆ ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความมุ่งมั่น และวินัยของโฟกัสอย่างล้นหลาม หลายคนบอกว่าแม้ช่วงที่น้ำหนักขึ้น โฟกัสก็ยังดูน่ารักมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง แต่พอกลับมาผอมอีกครั้ง ก็ยิ่งดูสวยจึ้ง จนหลายคนยกให้เป็นร่างทองที่กลับมาอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีแฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมชื่นชมว่าโฟกัสในวัย 32 ปี ยังมีใบหน้าที่ดูเด็กและสดใสเหมือนเดิม รวมถึงบางคอมเมนต์ก็แซวอย่างเป็นกันเอง ขอให้ลดอีกนิดเพื่อให้ได้หุ่นในฝัน แต่โดยรวมเสียงตอบรับเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือชื่นชมในความพยายามและความตั้งใจของนักแสดงสาวคนนี้อย่างแท้จริง ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนบันเทิงที่ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และพิสูจน์ให้เห็นว่า หากตั้งใจจริง ผลลัพธ์ที่ออกมาก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว